สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ ได้อะไรกินข้าวเย็น นี่มาดามได้อันนี้ ปลาทูสองตัว หน่อไม้ แล้วก็นี่ถั่วเนาะ เหมือนถั่วแปบบ้านเองนะ แต่ว่ามันยาว นี่แตงกวา ผักสามอย่าง น้ำพริก น้ำพริกปลาทู ไข่ต้ม เนาะ อยากกิน แบบบ้านเองน่ะ มันไม่ค่อยได้กินบ่อยๆเนาะ นี่จะมาเม้ามอยเรื่อง กินไป พูดไปเนาะ แล้วก็ต้องขอโทษเพื่อนๆ บางคนไม่ถูกใจเนาะ ก็ขอโทษอย่างมากเลย ที่กินไปคุยไปไม่มีมารยาทเนาะ จริงก็ไม่มีมารยาทนั่นแหละเนาะ ข้าวเต็มจานเลยวันนี้ จะมาคุยให้ฟังเรื่อง เจ็บตา หรือตาข้างขวาเนี่ย มันก็เหมือนตาแห้งเนาะ ก็หยอดตาเรื่อยไปหาหมอ หมอก็ให้ยามาหยอด มันเป็นครีมมาหยอด เช้าเย็น ตอนเช้าก็ตอนก่อนนอนนะ ที่นี่ก็ มันก็เป็นอย่างเดิมที่นี่หมอเขาเรียกเรียกตรวจเนาะ ไปตรวจก็เลยไปป้าไอ้นั่น รูรูดำๆอยู่กับม่านตานะ เนี่ยข้างขวาเนี่ย มันเป็นรู ทีนี้หมอก็ต้องว่าต้องผ่าตัดด่วน เองก็โตกระจาย ที่นี่ ทำไมต้องด่วนขนาดนั้นวะได้ถามหมอ หมอบอกว่าต้องด่วน เพราะว่า อีนี่น่ะรูเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราหยอดตา ครีมเลยมันจะเข้าไปในรูแล้วมันจะทำให้ม่านตานี่ขาด ขาดแล้วก็จะทำให้ไปถึงตา ตาอาจบอดได้ว่างั้น ตายแล้วค่ะนี่ นั่งไม่เป็น ลุกนั่นลุกยืน <laughs> จะไปเข้าห้องน้ำมึงอะไรมึง ทีนี้ ทีนี้หมอบอกไม่ต้องกลัวนะ เขาจะผ่าด้วย แสงเลเซอร์ว่างั้น เองก็ไม่เคยจักทีเนาะแสงเลเซอร์ ก็เลยก็เลยผ่า ก็ต้องผ่าแหละหมอให้หมอตบว่าต้องผ่าก็ผ่า นี่ก็เลยผ่าแต่ว่าก็ไม่นานแล้วประมาณ ยี่สิบนาทีคิดว่านะ แต่ว่าเอเอระหว่างรอเนี่ยมันนาน ระหว่างรอที่ว่าเราจะ ผ่าได้เนี่ย มันก็ หยอดตาน้ำสีเหลืองน้ำสีแดงหยอดอยู่นั่นแหละ สี่ห้าเที่ยว นี่พอหยอดเสร็จก็ทีนี้ไปผ่า ก็ก็มีเครื่องเนาะ เครื่อง เหมือนก็ส่องตาเราอะเนาะ เสร็จแล้วก็ห้องก็มืดมดไม่มีมองไม่เห็นอะไรดอกมันมืดมืด เขาจะมีอะไรมามา ใส่ตาเราแหกตาเราว่างั้นเถอะเนาะ นี่ก็เสียงแจ๊ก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  แต่ว่ามัน มันไม่เจ็บดอก เจ็บมันไม่เจ็บ แต่มันมันรู้สึกได้ว่ามีอะไรไปตึกตึกตึกน่ะ มันรู้สึกได้ นี่มาดามก็ผ่ามาแล้ว เขาก็ว่า <laughs> อย่าใช้สายตามาก พักผ่อนบ้างนะ ทีนี้อย่างเราเนี่ยมันมันไม่ได้เดเนาะ เราก็ต้องทำ YouTube ดา ทำงานดา จะมาพักผ่อนนั่งพักสายตาเงี้ยมัน เพื่อนๆก็รู้เนาะ พวกเรา แทบจะไม่ได้รับได้นอนเนาะ ขนาดนั้นก็ยังไปเยี่ยมเพื่อนไม่ครบเลย อย่าโกรธกันเด้อ อย่าเครียดกันหลาย มาหากันเบิ้งเด้อ มาดามไปหาแน่นอนนะ แต่ว่า อาการ <laughs> อาการทางตาไม่ ไม่ค่อยปกติ เนาะ คุยมากข้าวเย็นหมด มากินข้าวด้วยกัน ปลาทูทอดของชอบเลย เดี๋ยววันหลังจะเล่าเรื่องปลาทูทอด <laughs> วันนี้เล่าเรื่องตาก่อนเนาะ ที่นี่ยิ่งเมื่อวานได้ดู ช่องของ เค อาร์ Lifestyle ในสวีเดนเนาะ คนไทยในสวีเดน เขาบอกว่า เงินเขาขึ้นทุกวัน ทุกวันย้อนเขาทำ ทำคลิปลงทุกวัน วันละสองสามรอบ แล้วอย่างเองจะทำได้เมื่อไหร่ ถั่วเนี่ยอร่อย มากินด้วยกัน น้ำพริกปลาทู วันนี้คือจะกินก็ ปลาทูนี่แหละ ไข่เอาไว้กินพรุ่งนี้เนาะ มันหลายโพด กินคนเดียว คนบ้านนอกเนาะ มาดามเป็นคนโคราช เป็นคนบ้านนอก บ้านนอก แล้วก็จนจนน่าสงสาร นี่น่ะ มันก็กินได้อย่างนี้เด็ อย่างหรูๆหราๆก็กินไม่เป็นหรอก แล้วก็ไปเข้าเขาไม่ได้ดอก อายเขา มากินด้วยกันเนี่ย หน่อไม้ กินได้อย่างนี้ อย่างอื่นก็ ไม่อยากกินของเขาหรอก อย่างดีๆนี่ไม่อยากกินหรอกสตงสเต็ก หนีเลย เวลาเขามีสเต็กกัน คลิปนี้มาดามก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชม แล้วก็ ใกล้คริสต์มาสแล้ว ขอให้มีความสุขทุกคน ขอให้คลิปปังๆ เพื่อน YouTube ทุกคนขอให้มีแต่ได้กับได้ ขอให้โชคดี มีความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ